สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มารับชมความสวยงามของบอนสีนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีพระนครนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูลักษณะของเขานะคะ เป็นบอน ป้ายนะคะ คล้ายๆนางไหมนะคะ เดี๋ยวป้าแต้จะให้เปรียบเทียบกับนางไหม อันนี้คือนางไหมนะคะ อันนี้ใบของนางไหมนะคะ แต่บอนสีพระนครนั้นจะมีใบที่ออกกลมกว่านะคะ ออกกลมออกมนนะคะเพื่อนๆ ส่วนนางไหมนั้นนะคะ จะมี ปลายใบที่แหลมเป็นหางกระเบนเลยนะคะ แล้วก็หูเขาก็จะสูงกว่าพระนครนะคะ พระนครนั้นจะมีหูที่อ้วนนะคะ แล้วก็ไม่สูงเท่านางไหมนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ลักษณะ เป็นบอนป้ายเหมือนกันนะคะ แต่นางไหมนั้นนะคะ เขาจะมี ป้ายแดงนะคะ กระดูกสีแดง นะคะ สะดือก็จะแดงนะคะสำหรับนางไหมนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีขาวๆนะคะ กระจายไปทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ส่วนพระนครนะคะ พระนครนั้นนะคะก็จะมี สะดือสีแดงนะคะ เส้นกระดูกของเขา ก็ไม่แดงนะคะเพื่อนๆนะคะ และก็จุดแต้มสีขาวๆเม็ดขาวๆนี้นะคะ จะมีเฉพาะพื้นใบที่เป็นสีเขียวนะคะ ตรงที่เป็น พื้นใบที่ป้ายนะคะ สีแดงนะคะ จะไม่มีจุดแต้มสีขาวนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือข้อสังเกตของบอนสีนะคะ ทั้งสองชนิดนี้นะคะ ที่เป็นบอนป้ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะคล้ายๆกันนะคะ อันนั้นคือขุนศรีวิชัยนะคะ ก็เป็นบอนป้ายเหมือนกันนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยววันหลังป้าแต้จะทำคลิป ขุนศรีวิชัยให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แต่วันนี้มารับชมบอนสีพระนครกันก่อนนะคะ ลักษณะสีของลำต้นนะคะ สีของลำต้นเขาก็จะออกสีดำนะคะ ตอนแรกๆก็จะเป็นออกแดงๆนะคะ พอ เริ่มมีอายุก็จะออกเป็นแดงดำนะคะ ส่วนมากก็จะดำนะคะ สำหรับนางไหมก็ดำเหมือนกันนะคะ สีต้นเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาดูลักษณะหลังใบของพระนครนะคะนี่นะคะ หลังใบของพระนครก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมองเห็น รอย เม็ดขาวๆนะคะ ที่อยู่บนพื้นใบสีเขียวนะคะทะลุมาเลยนะคะแล้วก็จะเห็น สีที่ป้ายสีแดงก็ทะลุมาหลังใบเลยนะคะ ส่วนนางไหมนะคะ ก็จะ คล้ายๆกันนะคะก็จะมองเห็นจุดสีขาวนะคะแล้วก็เห็น แผ่นใบที่ป้ายสีแดงทะลุมาเหมือนกันนะคะ ข้อแตกต่างกันของบอนสี2ชนิดนี้ก็คือนะคะ ที่ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ พระนครนั้นจะมีใบที่ออกทรงกลมนะคะ ปลายใบไม่ค่อยแหลมนะคะออกทรงกลมนะคะอ้วนนะคะ ส่วนนางไหมก็จะออกใบเป็นรูปหัวใจนะคะหูใบตั้งขึ้นสูงนะคะ เส้นกระดูกก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ปลายใบก็จะเป็นหางกระเบนเลยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่คือข้อสังเกตข้อแรกนะคะ ข้อที่2ก็คือจุดแต้มนะคะระหว่าง ใบสีเขียวกับสีแดงนะคะของพระนครนะคะจะมีจุดแต้มสีขาวแค่ตรงใบพื้นสีเขียวเท่านั้นนะคะส่วนพื้นที่เป็นสีแดงจะไม่มีจุดแต้มนะคะ ไม่เหมือนนางไหมนะคะนางไหมก็คือจะมีจุดแต้มนะคะกระจายทั้งใบไม่ว่าจะเป็นพื้นใบสีเขียวหรือสีแดงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือข้อ สังเกตและข้อแตกต่างกันนะคะของบอนสีพระนครนะคะกับนางไหมนะคะ ก็พระนครนั้นนะคะก็เป็นบอนสีที่แผลงมาจากนางไหมละค่ะเพื่อนๆนะคะ เขาก็เลยมาตั้งชื่อใหม่เป็นบอนสีพระนครนะคะ เป็นชื่อที่ดีนะคะเป็นชื่อที่ เป็นมงคลนะคะ ฟังแล้วก็ไพเราะสนอหูดีนะคะสำหรับบอนสีพระนครนะคะ อันนี้ป้าแต้ก็ซื้อหัวนะคะมาเพาะเองนะคะ ก็จะมีลักษณะใบที่ใหญ่นะคะและลำต้นที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นบอนสีที่สั่งซื้อหัวมาจากอินโดนะคะเป็นบอนนำเข้านะคะหัวบอนนำเข้านะคะ แต่เขาก็เป็นบอนไทยละค่ะที่แผลงไปจากบอนไทยนะคะแผลงไปจากนางไหมละค่ะ แต่เพียงแต่เขาเอาไปเพาะที่ประเทศของเขานะคะแล้วเขาก็มาขายหัวบอนให้เรานะคะ ดินทางโน้นของเขาน่าจะเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอินทรีย์วัตถุนะคะถึงทำให้เขามีใบที่ใหญ่นะคะแล้วก็ลำต้นที่ใหญ่นะคะ หัวก็ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นบอนสีนะคะใบป้ายอีก นะคะ ที่มีความสวยงามนะคะไม่แพ้นางไหมนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ บอนป้ายอีกตัวหนึ่งก็คือ บอนป้ายขุนศรีวิชัยนะคะแต่ ของป้าแต้ยังเล็กอยู่ก็เลยยังไม่เอามาทำคลิปนะคะเดี๋ยววันหลังนะคะให้เขา โตสักหน่อยนะคะเดี๋ยวป้าแต้จะเอามาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูทั้ง3ต้นเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้พาเพื่อนๆนะคะ มารับชมความสวยงามของบอนสีพระนครนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงได้รับความรู้และก็ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ต้องคอยติดตามรับชมกันนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ